เมื่อวันที่ 21 ถึง 22 เมษายน 2565 สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งได้จัดประชุมระดมความคิดเห็นถอดบทเรียนการเลือกตั้งสมาชิกสภาท้องถิ่นและผู้บริหารท้องถิ่น จากผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทั้ง 77 จังหวัด ณ โรงแรมรามาการ์เด้นส์ กรุงเทพมหานคร โดยมีศาสตราจารย์สันทัด สิริอนันต์ไพบูลย์กรรมการการเลือกตั้งเป็นประธานในพิธีเปิด ในการถอดบทเรียนการเลือกตั้งครั้งนี้ เพื่อนำปัญหาอุปสรรคและข้อเสนอแนะจากผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดทั้ง 77 จังหวัด ในมิติการบริหารและการจัดการมิติกฎหมายและระเบียบไปปรับใช้การเลือกตั้งที่จะมีขึ้นในโอกาสต่อไป โดยมีการแบ่งกลุ่มระดมความคิดเห็นถอดบทเรียนออกเป็น 6 กลุ่ม แต่ละกลุ่มส่งผู้แทนนำเสนอบทสรุป มีรองเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งทั้ง 3 ท่าน และผู้แทนกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นและผู้ที่เกี่ยวข้องมารับฟังและรวบรวมข้อมูลการถอดบทเรียนในครั้งนี้ เพื่อนำไปปรับปรุงการเลือกตั้งให้ดียิ่งขึ้นในอนาคตต่อไป ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม พบกับนวัตจัดไปในคลิปหน้า โชคดีมีชัยทุกท่าน สวัสดีครับ